สวัสดีครับวันนี้ขอบคุณพี่ทางนครศรีธรรมราชนะครับผม สั่งมาสี่ใบนะครับผมพร้อมตะแกรงนะครับ ตัวนี้จ่ายต้นทางเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ก็พร้อมส่งนะครับ อีก สี่ใบนะครับผมจำนวนสี่ใบนะครับ เป็นตู้ทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับผมสิบสองนิ้ว ทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับพร้อมตะแกรงนะครับตู้เปล่าใบละหกร้อยห้าสิบบาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ตะแกรง เป็นตะแกรงปั๊มหนานะครับผมปั๊มหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับแข็งแรงนะครับผม ราคาตะแกรงไม่คงที่นะครับผมขึ้นขึ้นลงลงตามราคาเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็ แผ่นละ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแผ่นละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมบางทีก็ห้าร้อยต้นๆนะครับผมบางทีก็ห้าร้อยปลายๆนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมค่าจัดส่งที่ส่งมาทางร้านอีก ประมาณ ชิ้นละห้าสิบบาทนะครับผมสองชิ้นประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวตะแกรงนะตัวตะแกรงนะครับตะแกรงไม่ได้ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับผมไม่ได้บวกเพิ่มตะแกรงราคาตามตาม ท้องตลาดนะครับ แต่ว่าราคาตู้ใบละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ตะแกรงพี่ๆเพื่อนๆสามารถไปสั่งเองก็ได้นะครับผมหรือว่ามีตะแกรงตัดตัดใส่เองได้นะครับ วันนี้ก็จัดส่งพี่ทาง นครศรีธรรมราชนะครับผมอีกสี่ใบนะครับสี่ใบสี่ชุดนะครับผม เป็นตู้ไม้อัดนะครับผมพี่พิมพ์เพื่อนถามมานะครับผมหลายรอบนะครับ เป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับผมไม้อัดแท้ เป็นไม้เนื้อนอกนะครับผมไม้อัดแท้เป็นไม้เนื้อนอกนะครับ ตัวนี้จัดส่ง ทาง กรุงเทพนะครับทางกรุงเทพนะครับผมสมุทรสมุทรปราการนะครับสมุทรปราการนะครับแต่ว่าตัวนี้สั่ง อุปกรณ์ครบนะครับผม พร้อมสเปคอนนะครับผมสเปคอนเป้าเสียบแล้วก็มี ตะแกรงหน้านะครับผมตัวนี้ก็ตกใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับพร้อมตะแกรงนะครับพร้อมตะแกรงพร้อมอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เราทำสีนะครับเราทำสีนะครับ ตัวนี้เจ้าของ สปอร์ตมากนะครับผมสั่งมาปั๊บโอนตังปุ๊บนะครับผมสองใบนะครับ ตกใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมตัวนี้ราคาณปัจจุบันนะครับผมราคาตะแกรงณปัจจุบันนะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับต่อใบนะครับผมต่อใบยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ เป็นตู้ไม้อัดเนื้อนอกนะครับผมตัวนี้เราทำสีนะครับผมเราทำสีนะครับ นี่จะของสปอร์ตมากนะครับผมโอนโอนมาเต็มจำนวนแล้วนะครับผมรอ สินค้าเสร็จก็พร้อมส่งนะครับ นี่เราขัดทำสีประมาณสองวันนะครับผมก็เสร็จนะครับ ไม้เป็นไม้อัดนะครับผมเป็นไม้อัด เป็นไม้อัดเนื้อนอกนะครับผม บอกหลายรอบแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนก็ถามมาอยู่นั่นเลยครับผมก็ใช้ไม้อะไรนะครับเป็นไม้อัดเนื้อนอกนะผมเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้นะครับผม เนื้อจะสีขาวๆนะครับ จะออก ออกแดงๆนิดนึงเพราะว่าเคลือบน้ำยามานะครับเคลือบน้ำยากัน ปลวกนะครับผมกันปลวกกันมอดนะครับผม ถ้าไม่เคลือบมาเรียบร้อยนะครับผมไม่เกิน อาทิตย์หนึ่งนะครับผมหมดนะครับ ตัวนี้สังเกตว่าจะ ปลวกจะไม่กินนะครับผม ให้ดูตรงที่สว่างๆนะครับ ไม้จะเนื้อสีขาวๆนะครับผมเนื้อสีขาวๆนะครับ น้ำหนักจะเบานะครับผมน้ำหนักจะเบานะครับ ตัวนี้ก็ของจาก พี่ๆทาง ยะลานะครับผมแต่ว่ามา มาอาศัยอยู่ที่สระแก้วนะครับผม ก็ส่งมา ส่งมาตีเทิร์นนะครับผมส่งมาตีเทิร์นนะครับ ส่งมาหลายชิ้นนะครับผมส่งมาหลายชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็ ขอบคุณนะครับผมพี่ๆ เอฟ ซี ทาง สระแก้วนะครับผม ใจถึงมากนะครับใจถึงมากนะครับส่งของมา หลายชิ้นนะครับผมหลายชิ้นนะครับ ทางร้านมีตัวตนนะครับมีตัวตนนะมี Facebook มี ช่อง YouTube นะครับผมมี Facebook นะครับแล้วก็มีปักหมุด จี พี เอส ไว้ให้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ มีตัวตนขายของจริงนะครับผม ส่งของมาไม่ได้บังคับนะครับผมไม่ได้บังคับนะครับ ตาม พี่ๆเพื่อนสบายใจนะครับสมัครใจนะครับส่งของมาได้นะครับถ้าพี่เพื่อนไม่ ไม่สบายใจก็ไม่ไม่ต้องส่งนะผมไม่ต้องส่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะไปส่งของกลับมาเดี๋ยวจะมาแกะแล้วก็ตีราคาให้พี่เขานะครับผม ส่วนของที่ตีเทิร์นก็ส่งไปแล้วนะครับส่งไปแล้วนะครับผมส่งไปเมื่อวานนะครับ ทีนี้พี่ก็ส่งมาประมาณ สองสามวันแล้วนะครับผมพอดีส่งช้านิดนึงนะครับ วันนี้ก็จัดส่งไปสี่ใบก่อนนะครับผมอีกสองใบก็รอทำสีนิดนึงนะครับผม รอทำสีก่อนนะครับ รอขัดทำสีนะครับผมตู้ ทรง อาร์ ซี เอฟ สิบสอง นิ้วนะครับผม ทรง อาร์ ซี เอฟ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็จะใส่ได้ทั้งปากเป็ด แปดคูณแปด แล้วก็ ดอกแหลมหัวจรวดตองแปดนะครับสามารถใส่ได้นะครับ เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมใส่พร้อมกันไม่ได้นะครับเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม จะใส่หัวจรวดก็ใส่หัวจรวดนะครับหรือว่าจะใส่เป็นตูดได ปากเป็ดก็ใส่เป็นตูดไดปากเป็ดนะครับผมแปดคูณแปดนิ้วนะครับ ส่วนเก็บปลายทางก็จะค่าส่งจะแพงนิดนึงนะครับผม แต่พี่เพื่อนๆจะเก็บปลายทางก็ได้นะครับแต่ว่าค่าส่งจะแพงนะครับผมถ้าสู้ค่าส่งไหวก็เก็บปลายทางได้นะครับใบละสองร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่ง เก็บปลายทางนะครับผม ส่วนพร้อมโอนก็ประมาณ ใบละร้อยกว่าบาทนะครับค่าส่ง ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ ตัวตะแกรงจะไปตัดใส่เองก็ได้นะครับผมหรือว่าจะ ให้ทางร้านสั่งให้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตะแกรง เป็นตะแกรงหนานะครับเป็นตะแกรงหนานะครับราคาจะแพงนิดนึงนะครับผม แต่ว่าทนทานนะครับผมทนทานคุ้มนะครับ แข็งแรงมากนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ